สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย วันนี้แม่ผู้ใหญ่ปูนาก็สิมารีแคปลูกชายต้าวหยองเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งรอยยงรอยยิ้มพี่น้องค่ะ ถึงความน่ารุงน่ารัก ความสดทรงสดใสค่ะพี่น้องค่ะ กำลังใจก็จากพวงมาลัย กำลังใจจากแม่ๆ ก็มาแบบไม่ขาดสายนะคะ เมื่อคืนนี้ทำการแสดงอยู่ที่สระแก้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งรอยยงรอยยิ้มพี่น้องค่ะ ความน่ารักและความสดใส นี่แหละค่ะ คือเอกลักษณ์และจุดเด่นของต้าวหยอง คือเป็นเด็กที่น่ารักและเป็นเด็กที่สดใส เต็มไปด้วยรอยยิ้มค่ะ ไม่ว่าจะเจอกระแสอะไร เจอเหตุการณ์อะไร ยิ้มอย่างเดียวค่ะ ยิ้มสู้ค่ะ ความน่ารุงน่ารักค่ะพี่น้องค่ะ สิบ่ให้แม่ๆ หลายๆ คนนี่ตกหลุมรักได้แนวใดพี่น้อง ลุงรอยยิ้ม เห็นอันแม่ๆ ไปนี่ก็ยิ้ม เพราะว่าแม่ๆ แต่ละคนก็ โอ้ย เห็นลูกชายยิ้มใส่ไปนี่ก็ใจฟูค่ะแม่ นี่แหละเหตุผลที่ต้าวหยองดึง FC ดึงแฟนคลับ แล้วก็ให้แม่ๆ และ FC เนี่ย รักและเอ็นดู เพราะรอยยิ้ม เพราะน้องเป็นเด็กที่น่ารัก แล้วก็น้องเป็นคนที่ยิ้มเก่ง และเอกลักษณ์และจุดขายของต้าวหยองนี่คืออยู่ที่ชุดเพชรและรอยยิ้ม สังเกตได้เลยค่ะทุกคนค่ะ ใส่ชุดเพชรปุ๊บเปรียบเสมือนองค์ลงนะจ๊ะ เอาเบิ่งพี่น้อง กล้าพูดได้เลยค่ะ พระเอกหมอลำคนที่ใส่ชุดเพชรแล้วขึ้นแล้วยืนหนึ่งแล้วแบบ คือแบบใส่แล้วหล่อ ใส่แล้วขึ้นนะพี่น้องขา ยกให้ต้าวหยองเลย ถ้าเกิดว่าถอดชุดเพชรออกมาก็เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งค่ะพี่น้อง แต่เวลาใส่ชุดเพชรเข้าไปปุ๊บนี่ โอ้ย ความน่ารักมาจากทางใดคะ คูณร้อยคูณพันค่ะพี่น้อง ความตาฮักหั่น อันนี้ว่าบ่ได้อวยค่ะ ไปเบิ่งค่ะ เรื่องจริงค่ะ ผู้ใดก็สิว่า โอ้ย อีแม่ผู้ใหญ่ปูนานี่อวย อีแม่ผู้ใหญ่ปูนานี่เว้าเวอร์ บ่เชื่อไปเบิ่งค่ะ หน้าเวทีเลยค่ะ ไปถ่ายรูปใกล้ๆ หลังเวทีเลยค่ะ แล้วสิเห็นถึงความน่ารุงน่ารัก ไปเทื่อหนึ่งแล้วก็ต้องมีเทื่อสองเทื่อสาม ถ้าแม่นมาด่าข่อยเลยค่ะพี่น้องค่ะ คันบ่แม่นคำคือคำข่อยว่า อันนี้การันตีค่ะ ยืนยันค่ะ ด้วยตำแหน่งแม่ผู้ใหญ่ปูนาค่ะ ไม่เชื่อ คิดว่าพูดเวอร์ อวยกันเกินไป เชียร์กันเกินไป ไปดูหน้าเวทีนะคะแม่ พ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษยังบ่เคยได้เบิ่งกันระวงระเบียบ บ่เห็นถึงความน่ารุงน่ารัก ไปเด้อค่ะ ไปกันหลายๆ ตอนแลงค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ศรีสะเกษหั่น ไปเลยค่ะ พ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษไปเบิ่งค่ะ ว่าความน่ารักนี่เป็นจริงหรือบ่เป็นจริงค่ะ ว่าแต่ข่อยอวย ว่าแต่ข่อยชมนี่เบิ่งนะแม่ รอยยุงรอยยิ้มหั่น เอ้ย หาทางกลับบ้านบ่เจอพุ้นแม่ อีหลี เอากดหัวใจรัวๆ ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจค่ะพี่น้องค่ะ มีข่าวสารสาระดีๆ สิมารีแคปมาเว้าสู่ฟังอีกค่ะ